สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิมเชฟทีป Channel EP นี้นะครับ แปลเลขหน้าปกสลากนะครับ 89503 นะครับ ถือว่าเข้าตรงๆนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ ตามกันต่อลุ้นกันต่อนะครับ เนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เอาละครับในงวดที่ผ่านมานะครับ 89 เข้าตรงนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของสงขลานะครับ เป็นปีก่อตั้งนะครับ 189 นะครับ ก็ถือว่ามาตรงนะครับ รวมถึงโรงพยาบาลสงขลานะครับ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ที่เชฟก็จะเน้นย้ำอยู่แล้วนะครับว่าให้จับตาดูดีๆนะครับ ก็มาตรงนะครับ รวมถึงหน้าปกแรกนะครับ ที่เป็นเรื่องราวของวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับ โอ้ก็เกือบจะมา 3 ตัวบนเหมือนกันนะครับ ปี 2531 นะครับ แต่ว่าเป็นปีฝรั่งเนี่ยเข้าตรงนะครับ 9889 นะครับ รวมถึงในโค้งสุดท้ายนะครับที่เชฟแปลนะครับ ใช้ปกจริงนี่ก็เรียกได้ว่าให้โชคอย่างต่อเนื่องนะครับ ปกรูปแบบธรรมดานะครับเชฟใช้ 390 นะถ้าตัดเล่นก็ได้เต็มๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็อัศจรรย์นะครับ จับดีๆ 503 เข้า 3 ตัวนะครับเนี่ยนะครับ รวมถึงปกแบบการกุศลนะครับเชฟนำใบไหนมาแปลนะครับ เลข QR code ด้านล่างเนี่ยแถบบาร์โค้ดด้านล่างนี่3ตัวแตกตลอดเหมือนกันนะครับ เป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์นะครับ แล้วก็ 579 นี่ก็ไปเข้า 3 ตัวหน้านะครับ ก็เรียกได้ว่างวดที่แล้วเชฟหยิบนะครับใบจริงมานี่ก็คือเข้าทั้ง 2 ใบเลยนะครับ รวมถึงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ก็มี 530 503 นะครับเนี่ยนะครับ 503 นะครับ หลายๆท่านก็นะครับอาจจะได้รับชมนะครับที่เชฟแปลนะครับ ก็จะเห็นว่ามี 503 แน่นอนนะครับ ที่เชฟได้แปลเอาไว้ให้นะครับ เอาละครับมาตามกันต่อลุ้นกันต่อนะครับ ในช่วงต้นงวดก็ยังไม่มีปกจริงนะครับ ก็จะใช้ปกตัวอย่างนะครับมาในการวิเคราะห์หาแนวทางนะครับ เอาละครับมาดูกันที่ปกแรกกันก่อนนะครับ ปกแบบสรรสร้างเพื่อชุมชนนะครับ ก็งวดนี้เป็นชุมชนห้วยไร่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เชฟก็ไปหาแนวทางข้อมูลตัวเลขมานะครับ เพราะว่าภาพหน้าปกเกี่ยวข้องกับเรื่องราวใดนะครับ สถานที่นั้นๆก็มักจะเป็นตัวแปรนะครับตำบลห้วยไร่นะครับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ก็น่าจะเป็นสถานที่ติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ขึ้นต้นด้วย056นะครับ056เลขสวยนะครับ056งวดนี้มีโอกาสนะครับ605 905นะครับ แล้วก็029816จับตานะครับ816 618นะครับ นะ029โอ้มี3ชุดเลยนะ056นี่ก็น่าสนใจ029ก็น่าสนใจนะครับ ก็ ข้อมูลนะครับที่น่าสนใจก็คือท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไร่นะครับเพราะว่าหน้าปกเป็นภาพของชุมชนห้วยไร่นะครับ นะข้อมูล เกี่ยวกับ ตำบลห้วยไร่ก็อาจจะเป็นตัวแปรนะครับอันนี้ก็เป็น ข้อมูลของท่านสุรสิทธิ์นะครับก็เป็นนายกนะครับของ ตำบลห้วยไร่นะครับอาจจะเป็นตัวแปรก็ได้นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ ข้อมูลอยู่จังหวัดไหนข้อมูลจังหวัดก็มักจะเป็นตัวแปรสำคัญนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลตัวเลขนะครับว่าจะมีตัวเลขชุดไหนที่น่าสนใจนะครับ สำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็ตามประวัตินะครับ มีที่เป็น ทางการนะครับ ใน ประวัตินะครับก็คือปีสถาปนานี่ก็จะเป็นปีพ.ศ. 2442นะครับ หรือว่า125ปีมาแล้วนะครับ125ปีนะครับ ส่วนข้อมูลนะครับก็เป็นพื้นที่ใหญ่ลำดับที่9ของประเทศนะครับแล้วก็มีประชากรมากเป็นลำดับที่22อยู่กันหนาแน่นลำดับที่63นะครับ แล้วก็รหัสจังหวัดคือ67นะครับรหัสจังหวัดคือ67ที่ตั้งศาลากลางก็อยู่ที่หมู่5นะครับ อยู่หมู่5รหัสไปรษณีย์ 67,000 นะครับ 67,000 นะครับเบอร์โทรศัพท์ศาลากลางนะครับ 056 729 756นะครับโอ้เลขสวยทีเดียวนะครับ เนี่ยนะครับ คือรหัสไปรษณีย์ก็สวยนะครับ670นะครับ670นะครับแล้วก็เบอร์ ติดต่อศาลากลางจังหวัดนี่ก็056 729 756นะครับ756 975เนี่ยนะครับ โอ้เรียกได้ว่า ข้อมูลตัวเลขนะครับ ดูแค่นี้ก็ เราก็อาจจะเห็นตัวเลข นำโชคมาลางๆแล้วนะครับ เอาละครับเดี๋ยวไปดูการจับผิดภาพนะครับ งวดนี้เหมือนจะมีศูนย์ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับเพราะว่าดูจากภาพนี้แล้วโอ้โหศูนย์ชัดเจนนะครับ ดูจากภาพนี้ศูนย์ชัดเจน นะครับแล้วก็มีกล้วยนะครับกล้วยนี้ก็อาจจะแทน9หรือเปล่า นะครับ นะก็ เดี๋ยวค่อยๆวิเคราะห์ดูนะครับ ค่อยๆวิเคราะห์ดูนะครับก็ที่แน่ๆนะครับจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่สะดุดตาอยู่พอสมควรนะครับ คำว่าห้วยไร่นะครับ ก็เหมือนจะมีตัวเลขซ่อนอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปซูมดูชัดๆนะครับ เนี่ยนะครับน่าจะมีตัวเลขซ่อนอยู่นะครับ น่าจะมีตัวเลขซ่อนอยู่นะครับ เป็น6หรือ9นี่แหละครับตรงนี้นะครับเป็น6หรือ9นะข้างหน้านี้ก็เหมือนกับ4หรือเปล่า406 409อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ แต่ตรงนี้ก็คล้ายๆกับ715นะครับตรงคำว่าไร่เนี่ยนะครับ นะครับคล้ายๆกับ715หรือ571อะไรอย่างนี้นะครับ ตรงนี้คล้ายๆ409นะครับหรือไม่ก็906หรือว่า909อะไรอย่างนี้นะครับ906เนาะ109ก็ได้นะ คล้ายๆอยู่นะครับเอาลองดูนะครับตรงนี้ นะครับลองดูว่าใครจะเห็นเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับที่เชฟบอกว่าคล้ายๆเลข8แล้วก็เลข4มีคล้ายๆเลข4นะครับ มีคล้ายๆเลข8คล้ายๆเลข4นะครับก็ นะครับถือว่า มีตัวเลข ในหน้าปกถือว่าชัดอยู่นะครับงวดนี้ นะครับน่าจะมีโอกาสได้ลุ้นอยู่นะครับเป็นชุดตัวเลขที่ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ เอาละครับมาดูปกที่2นะครับโอ้ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยเห็นบ่อยนะครับไม่ค่อยเห็นบ่อยนะครับที่ ในเดือนเดียวกันเนี่ยแล้วภาพหน้าปกใช้ เรื่องราวเดียวกันนะ2งวดเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะครับนี่นะครับงวดที่แล้วก็เป็นโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะครับ ก็เรียกได้ว่าภายในปีเดียวกันนะครับ ภายในปีเดียวกันและในเดือนเดียวกัน ใช้ เรื่องราวเดียวกันนะครับ2งวดเลยนี่ก็โอ้แทบไม่ค่อยเห็นนะครับตามที่เชฟ แปลมาหลายปีนะครับก็ถือว่า น่าสนใจนะครับโรงพยาบาลสงขลา นะครับเดี๋ยวไปดูประวัติกันก่อนนะครับประวัติโรงพยาบาลสงขลานี่ก็จะ ปีก่อตั้งนี่ก็จะมี2ปีนะ คือมีของเดิมคือเปิดวันที่26มิถุนายน2468อันนี้คือที่ตั้งเดิมนะครับ ส่วนที่ ในตอนหลังก็ย้ายมา ตั้ง คือย้ายจากของเดิมมาที่ใหม่นะครับก็จะเปิดบริการมาที่31ธันวาคม2538นะครับอันนี้คือที่ตั้งใหม่ ของโรงพยาบาลสงขลานะครับคือตามข้อมูลนี้ก็จะเป็น508เตียงนะครับ คือนี้โรงพยาบาลสงขลานะครับ ซึ่งในประวัติ นะครับของโรงพยาบาลสงขลา นะครับงวดที่แล้วก็ถือว่า ให้โชคอยู่นะครับให้โชคอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า อย่าง68นี่ก็ตีลังกาเป็น98นะครับได้อยู่ นะครับในประวัติของโรงพยาบาลสงขลานี่ก็ มีการก่อสร้างตั้งแต่ปี2464แล้วก็ ช่วงระหว่างปี2464ถึง2467นะครับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ายุคนธิคำพรกรมหลวงลพบุรี ราเมศวรนะครับเป็น ผู้ที่ นะครับ ริเริ่มการสร้างนะครับหรือว่าเป็นผู้ที่ดูแลเรื่องการสร้างโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งก็น่าสนใจนะครับอย่าง467นี่ก็ งวดที่แล้วนี่น่าจะเป็น3ตัวท้ายนะครับ647นะครับ ก็ออกไปตรงนะครับสำหรับ3ตัวล่างนะครับ จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับในตั้งแต่งวดที่แล้วนะครับว่าโรงพยาบาลสงขลา นะครับจังหวัดสงขลาเป็น จังหวัด ที่สมเด็จพระราชินีประสูตินะครับฉะนั้นแล้วถือว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าเดือน อยู่ในช่วงของเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยอยู่ในช่วงของการเฉลิมฉลองวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระราชินีด้วยนะครับ ก็ถือว่า น่าสนใจนะครับเพราะว่าเรื่องราวของเมืองสงขลาน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวแปรนะครับที่สำคัญมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะ หน้าปกลง2งวดติดแบบนี้นะครับต้องจับตาดูเลยนะครับเอาละครับที่ตั้งของโรงพยาบาลนะครับ66นะครับ66663นะครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นต้นด้วย074338100นะครับ รหัสไปรษณีย์สงขลา901นะครับ901นะ90100นะครับ อันนี้ก็ดูข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับ508ก็ถือว่าสวยนะครับ63ถือว่าสวยนะครับ074มาไหมนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าจังหวัดสงขลาน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวแปร ที่สำคัญนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่อยู่ในภาพหน้าปกสลากด้วยนะครับ แล้วก็เป็นอย่างที่บอกนะครับก็คือว่าเป็นแผ่นดินเกิดก็ได้เนาะพูดภาษาชาวบ้านเราเนาะนะครับเป็นแผ่นดินเกิดขององค์สมเด็จพระราชินีนะครับ ก็เรียกได้ว่าต้องสำคัญอยู่แล้วนะครับ ตามประวัตินะครับ พระรามาธิบดีแห่งกรุงศรีอยุธยานะครับได้ ตั้งเมืองขึ้นในปี 1893 นะครับ ในปี 1893 ซึ่งงวดที่แล้วก็ 89 นะครับ 1893 เนี่ยนะครับก็ 89 เข้าตรงๆนะครับ แล้วก็ศูนย์ราชการจังหวัดนะครับ ก็ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองนะครับรหัสไปรษณีย์ 90,000 เบอร์โทรศัพท์ศาลากลางนะครับ 074312016 นะครับ 074313206 นะครับเอ้า เลขก็สวยๆอยู่หลายชุดนะครับ แล้วก็ข้อมูลจังหวัดนะครับมีพื้นที่ใหญ่ลำดับที่ 26 นะครับ มีประชากรมากเป็นลำดับที่ 10 นะครับอยู่กันอย่างหนาแน่นลำดับที่ 15 นะครับ แล้วก็มีรหัสจังหวัด 90 นะครับ อันนี้ก็ดูข้อมูลนะครับเก็บเอาไว้แล้วก็เพื่อที่จะไปประกอบการตัดสินใจนะครับ เพราะว่าอย่างที่ได้แจ้งไปนะครับว่า ข้อมูลนานๆนะครับที่จะ ซ้ำกันแบบนี้นะครับแสดงว่า ความสำคัญของสงขลาหรือว่าโรงพยาบาลสงขลาน่าจะมีความสำคัญ มากทีเดียวนะครับฉะนั้นแล้วข้อมูลจังหวัดข้อมูลโรงพยาบาลอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญสำหรับงวดนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่ได้แจ้งไปนะครับเมืองสงขลานี้ก็ได้ปรากฏชื่อในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยานะครับในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่1แห่งกรุงศรีอยุธยานะครับ ในปีพ.ศ. 1893นะครับปีพ.ศ. นะครับ1893 1893นี่ ก็131ปีนี้นะครับโอ้น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับ131ปีนะครับ ก็ส่วนการจับผิดภาพนะครับงวดที่แล้วที่เชฟจับ530 503เอาไว้นะครับ ก็เรียกได้ว่ามา3ตัวตรงนะครับแต่ว่า เราก็ต้องบอกก่อนนะครับว่างวดนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นภาพโรงพยาบาลเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แบบเดิมเป๊ะเลยนะครับ งวดนี้ไม่มีคำว่าโรงพยาบาลสงขลานะครับแต่ว่ามีเป็นภาพนี้ก็น่าจะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ อีกมุมมองหนึ่งของโรงพยาบาลนะครับ เนี่ยนะครับก็ดูโอ้แล้วก็ต้องดูมองแวบหนึ่งนี่เชฟเห็นเลข7ชัดมากเลย71นะครับชัดมากเลย นะครับ เนี่ยนี่ให้ตีลังกาดูให้ดูนะครับว่าเห็น71ตรงไหนนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้ามองแบบนี้อาจจะเป็น917นะครับ719นะครับ917 719นะครับ หรืออาจจะเป็น71ตัวเดียว นะครับค่อนข้างชัดทีเดียวนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับตรงนี้ นะครับ177 977ก็ได้นะ917เนี่ย นะครับก็ถือว่า นะครับน่าจะ ชัดอยู่สำหรับ1771นะครับหรือว่า97อะไรอย่างนี้นะครับ ลองดูนะครับตรงนี้ใครเห็นเป็นตัวไหนนะครับใครเห็นเป็นตัวไหนนะครับเชฟก็จะให้ดูภาพนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวเชฟขอดูภาพจริงปกจริงก่อนนะครับเดี๋ยวเชฟก็จะฟันให้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีชุดเด่นชุดไหนอย่างไรนะครับ ก่อนที่จะไปดูว่าแนวทางตัวเลขงวดนี้เชฟจะให้ชุดไหนอย่างไรนะครับก็ไปดูข้อมูลสถิติย้อนหลังนะครับ16กรกฎาคมนะครับ4ปีหลังออกอะไรบ้างนะครับโอ้โห ใครเห็นแล้วก็ต้องอึ้งนะครับ530ปีที่แล้วนะครับ530ก็เพิ่งจะออกงวด1กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ503นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้น405นะครับปี65เนี่ย405เห็นว่า0550นี่ก็เกี่ยวข้องตลอดเลยนะครับ แล้วก็53นี่ออกมา2ปีนะปี63 65สำหรับ2ตัวล่างนะครับ เอาละครับตรงนี้เห็นข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับ นะหลายๆท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะ งวด31กรกฎาคมจะมางวดนี้เหมือน งวดที่แล้วหรือเปล่านะครับ เอาละครับใน ต้นงวดนะครับ เชฟให้แนวทางตัวเลขชุดนี้ไปก่อนนะครับ เชฟให้แนวทางต้องบอกว่าให้แนวทางชุดนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่า นะครับขอดูปกจริงก่อนนะครับ เดี๋ยวเชฟจะฟันให้อีกทีหนึ่งว่าควรจะเน้นชุดไหนอย่างไรนะครับ ขอดูปกจริงก่อนนะครับ แต่ว่าให้ชุดนี้ก่อนนะครับ เด่นด้านบนนะ 872 672 618 917 นะครับ 618 917 นะครับ306 นะครับ 975 467 915 นะครับ อันนี้คือให้ไปเป็นแนวทางก่อนนะครับ ก็จะมี 7 2 2 8 1 8 1 9 1 5 7 5 นะครับ 9 7 1 7 6 7 6 1 0 6 นะครับ ฝากไว้ก่อนนะครับสำหรับต้นงวดนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่แน่ใจนะครับ ก็รอดูปกจริงก่อนนะครับ เดี๋ยวจะฟันให้สำหรับคนงบน้อยนะครับ เอาละครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์สุดท้ายนี้ก็หวังว่าแนวทางข้อมูลตัวเลขจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ